มาก เดี๋ยวรอติดตามหน้าเพจนะลูกค้า
ใช่
อ่า
เดี๋ยวมีโปรโมชั่นอีกลูกค้า
เก้าสิบโลร้อยโลเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าราคาดี
เออ โปรโมชั่นโปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยวมีอัปเดตให้ประมาณสิบเก้า ยี่สิบนี้
ใช
นะคะรอติดตามได้เลย
่ เพราะว่าลูกค้าหลายคนก็ถามหาโปรเดือนนี้มาอยู่แล้ว ปกติ sabuyorder จัดโปรทุกเดือนทำไมเดือนนี้ไม่ไม่ปล่อยโปรสักที หน้าเพจทำไม่ทันแม่
<laughs> ตู้เข้า
ว่าจะทำว่าจะทำมาตู้เข้าอีกแล้ว
จัดโปรไม่ทันเดี๋ยวให้โปรวันที่สิบเก้า ยี่สิบนี้ลูกค้ารอเลย
ครับมา สี่สิบแปด ดี แอดพอย
กางเกงกางเกงแฟชั่นลูกค้า กางเกงแฟชั่นนะคะคูลอต มาเลยคูลอต สี่สิบแปด ดี ลูกค้า ป้ายไหนไม่มีเอามาป้ายนี้เลยค่ะ สี่สิบห้ากิโล
สามพันห้าร้อยบาทต่ออัน
เออ
มันใหม่นะแม่งานผ้าใหม่ นะคะสะอาดมากเนี่ย ดูยวงนี้ได้เลย
เหมือนเดิม ไปโรงงานแล้วอ่ะพี่ถ้ามันไม่ดีคือไม่สั่งเขามานะลูกค้า
ใช่
ไปเห็นผ้าเห็นวัตถุดิบเขาแล้วอ่ะลูกค้า นะคะผ้ามันเข้าตาผ้ามันเลิศผ้ามันไปต่อได้นะลูกค้านะลองดู
นะ ได้เลยรุ่นนี้ เป็นงานกางเกงแฟชั่นเลย
พี่ สามพันห้าร้อยตก อันนี้ตกกี่ร้อยตัวอุ้ยเยอะนะ
ตกอยู่ประมาณ
น่าจะอยู่ประมาณเท่าประมาณเดทอ่ะคุณพี่สองร้อย
เออ
น่าจะประมาณสองเกือบสองร้อยตัวได้พี่
เพราะผ้าเขาไม่หนาใส่สบายรุ่นนี้
ใช่แล้วมันจะ
ตัวนี้ต้องเอวดีมาก
เนี่ยมันจะออกเอวแฟชั่นประมาณนี้ สามพันห้าสองร้อยตัวเหรออุ้ยตกตัวสิบสิบเจ็ดบาท
แอดมุกมาหน้าอะไรให้หน่อย
มาแทนมาแทนนะคะ
มา
นี่ เอาไปเลย
เอวยังดีลูกค้าตัวนี้ใหม่จัด
ใช่ เอวยางยืดขาแบบว่าขากระบอกใหญ่ขาบานแฟชั่นแบบนี้ลูกค้า ทุนประมาณสิบเจ็ดสิบแปดบาทแม่ไปต่อได้ตัวละขั้นต่ำเลยนะขายถูกแบบไม่เอาอะไรเน้นแบบว่ามาไวหมดไวสามห้าห้าสิบหกสิบได้เลยนะคะงานอัดพีทเยอะเอวเนี่ยดูสินี่คือสั่งเขาพิเศษเลยนะแม่ไม่เอายางตายยางเสียนะลูกค้าไซส์แฟไซส์แฟชั่นวัยรุ่นประมาณเนี้ยไซส์ประมาณนี้ลูกค้านี่สวย
อัดพีชจ้ะ รหัสเนี้ยขายดีนะลูกค้าขายออกตลอด
ใช่
นี่ของใครอะ
ขายหมดตลอดขายออกเรื่อยๆ
ลูกค้ามาเอาเรื่อยๆ
อืม
ขายไว
อันนี้ก็คือเปิด test ให้ดูนี่โทนดำก็สวยโทนดำใส่ทำงานก็ได้ใส่ลำลองก็ได้ลูกค้า นะคะโทนยีนก็มีจ้ะ ลูกค้ามาถามหาตลอดทรงคูลอตอะ ทรงคูลอตกางเกงคูลอตมีตัวไหนจัดโปรไหมมีตัวไหนลดราคาไหมนี่เลยไม่ต้องรอลดราคาพี่ราคาดีๆราคาถูกๆนี่แหละ
ตัวนี้ไม่ค่อยได้ลดเลยลูกค้า
ใช่
มันแป๊บเดียวมันหมด ราคาที่หนูขายถูกแล้ว ถูกมาก
อันนี้เอวอยู่ไหนนี่หาก่อน นี่เฮ้ยนี่ชีฟองพี่มุกนี่
นี่อัดพีช
ออ่างศูนย์หนึ่งค่ะออ่างศูนย์หนึ่ง
สวยมากครับ
นะคะออ่างศูนย์หนึ่งลูกค้าหรือเอาลูกใหม่กระสอบใหม่ บี หนึ่งห้า ค่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยลูกเอว
เอลดีเอลเด้ง
ในไอจีขายสองร้อยเก้าสิบเลยแบบเนี้ย
ใช่ไหมถ้าลงตลาดมือหนึ่งอะพี่มันมันไปอยู่ประมาณ ร้อยกว่าไปเออร้อยห้าเก้า
ใช่สองร้อยห้าสิบจ้าสองร้อยห้าสิบได้เลยเนี่ย
ร้อยห้าเก้าเออ
ในติ๊กต็อกปอปอ
ประมาณกี่ตัวได้เนี่ย
ประมาณสองร้อย
ปล่อยแปดสิบก็ได้นะ
อืม ต้นทุนประมาณสิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทลูกค้า
ขายไวๆ สะอาดมาก
กางเกงสวย ใครขายกางเกงทำงานกางเกงแฟชั่นน่ะพ่วงคูลอตไปได้เลยคูลอต
อัดพีทหลายตัว เนี่ยลูกค้าวัยรุ่นก็ใส่แม่บ้านก็ใส่ใส่อยู่บ้าน
คูลอตจะ คูลอตจะเป็นชื่อเรียกกางเกงทรงแบบนี้เออ
ใส่กับเสื้อยืด
กางเกงผ้าทรงนี้ลูกค้า ถ้ากางเกงโพลีก็คือกางเกงสไตล์ ใส่ทำงานเนาะ feeling นั้น นี่
อเล็ก
สวย
มา
ขา
ขอบมาอีกแล้ว สวยมากเลยตัวนี้
เอลสปอร์ตเอลขอบสปอร์ตอศูนย์หนึ่งนะคะกระสอบรีวิวลูกค้าใครเอาลูกรีวิวลูกโชว์ก็พิมพ์เข้ามาได้เลย
อ่ะพี่หลายตัวจัง
อัดพีทออกเยอะนะ โทนดำก็มีลูกค้าใครไม่ชอบโทนสีสีชอบโทนดำๆเน้นใส่ ตลาดคนทำงานเยอะๆใส่ทำงาน feel เนี้ยลูกค้าเอวสูงสูง
ใช่นะคะ
เอวตะขอเอว smock มีหมด
รุ่นนี้มันก็ mix สีมาให้ดีอยู่นะแอดพลอย
ใช่ใช่
เขา mix สี mix ลายมาให้ลูกค้าถ้าชอบงานแนวแบบว่าคูลอตที่ไม่เหมือนงานของญี่ปุ่นอะ
อืม
ได้ความแฟชั่นหน่อยไม่ต้องเป็นต้องเป็นคูลอตจ๋าลูกค้าแบบขาบานทิ้งตัวอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเล่นรุ่นนี้ได้เลยนะคะ
นี่ <laughs> โคกโขกโขกดอกไม้
เล่นรุ่นนี้ได้เลยลูกค้าตัวบลูนะคะ สี่สิบแปด บี นะแม่อยากได้กระสอบใหม่นะคะพิมพ์ บี หนึ่งห้า หรือ บี สิบห้า นะคะลูกค้าจ๋าอยากรับลูกรีวิวที่บอสเบสโชว์อยู่ตรงนี้นะคะพิมพ์ออ่างศูนย์หนึ่งมาได้เลยแม่
สวย
เน้นแฟชั่นนะแม่ส่วนผ้ามันจะเป็นผ้าสไตล์แบบว่าผ้าผสมโพล
โห เนี่ย หนูซูม ให้ดูใกล้ๆเลย
ีงานลินินงานคอตตอนนะคะลูกค้าผ้าอัดพีทนะ
โคตรใหม่
เอวเป็นเหมือนที่แอดพอยบอกเป็นแบบ แนวแบบ elastic นะลูกค้าเอวยางยืดแล้วก็แบบว่าจะมีเอวรุ่นที่เป็นแบบยางยืดหนาด้วยนะคะที่แบบเขาเรียกว่าขอบปิ้นลายอ่ะ
อืม
ขอบปิ้นลายเอาไปใส่แบบเออคู่กับแบบเสื้อ
ขอบ
crop เสื้ออะไรอย่างเงี้ยได้เลยลูกค้ารุ่นนี้นะเอาไปแนะนำลูกค้าต่อได้เลยนะคะใครสนใจนะลูกค้าจ๋าจัดตัวนี้ได้เลยเพราะว่าราคาไม่แรงนะลูกค้าช่วงนี้แบบว่าตัวนี้สามารถทำราคาลงได้ก็เลยจะแบบปล่อยเป็นราคานี้ราคา test ไปก่อนนะลูกค้านะสีดำมันก็สวยมันเป็นแบบสไตล์มันก็ไม่ได้จีนนะเว้ยที่จริงอ่ะมันเป็นแบบ
อืม
feel ฝออยู่นะ ใส่ฝอก็ได้อยู่แม่
ใส่ใส่อยู่บ้านใส่นอนใส่ลำลองลูกค้าผ้าเบาๆบ้านเราเนาะ
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่ เนี่ยถ้าเป็นคูลอตญี่ปุ่นมันจะเป็นสไตล์แบบเนี้ย
ถูก คูลอตญี่ปุ่นจะติด cotton เยอะผ้าแข็งๆเออ
ขาบานแบบ จะเหมือนกางเกงกระโปรงแต่รุ่นนี้เขาจะแบบว่าบานแบบขาดแบบทรงทิ้งตัวนะลูกค้าทรงแบบเข้าโพกอ่ะแม่
วิสวย
เอวจ้ำหมดเลย
เออเป็นเอวงานเอวจำนะคะลูกค้าใครนะชอบก็จัดจัดได้เลยรุ่นนี้เหลือยังมีสต็อกว่างอยู่นะ
เอวยืด เอวยางยืด มีค่ะ
ยังมีสต็อกว่างอยู่นะรุ่นนี้หนูยังไม่ได้แบบ
ขายได้เรื่อยๆ
น้ำเงินยังมีลูกค้า
หนูยังไม่ได้เอาไปคัดถ่ายทำรีวิวนะแม่แต่ว่าถ้าเกิด
ไม่ทันอ่ะลูกค้า
คัดถ่าย หาอะไรอ่ะเอ้าตกใจว่ะ
อ๋อลูกขอบคุณค่ะพี่สุธิดา
พี่สุธิดา
สวย
ไปไหนมา วันนี้ได้มา
ฝนตกเหรอวันเนี้ย
F หรือเปล่าแม่ แม่สุธิดาวันนี้ไปไหนมาเอ่ย เพราะว่าวันนี้เหมือนยังไม่เห็นคอมเมนต์พี่สุธิดาเลยป้าหรือว่าฉันลืม
ลูกค้าอยากได้ลูกใหม่ บี สิบห้า นะคะ
อ่ารุ่นใหม่ บี สิบห้า ได้เลยเนี่ยถ้าเป็นรุ่นแบบที่บอสเบสถือเมื่อกี้
นี่ วิเซนเซนไม่โฟกัส
จะเป็นรุ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรรุ่นพิมพ์นิยม จะเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะรุ่นเมื่อกี้รุ่นรุ่นเมื่อกี้ที่บอสเบสถือก่อนหน้านี้นะ
วิ
ไม่สบาย
อุ้ยหายไวๆนะคะพี
โอ้โห ยังอุต่ส่าห์แบบว่า
ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวตก
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็ไม่สบายไปเหมือนกันแม่
ฝน <laughs> ไข้แตกไข้แตนกันไปหลายคน
ไปโรงพยาบาลมาอยู่เหมือนกันนะ อย่ากินน้ำเย็นนะแม่ช่วงนี้กินน้ำอุณหภูมิห้องแต่น้ำเปล่าอย่าให้ขาดเลยส่วนแอปพลอยก็อย่าขาดเป๊ปซี่
ใช่
ถ้าขาดปุ๊บบ๊ายบาย
หนู
ขาดน้ำ
เลย
หนูขาดน้ำตาลไม่ได้
เปล่าตายค่ะ
ขาดน้ำเปล่าไม่ไม่ตายขาดเป๊ปซี่ไม่ได้บอสบอก
ขาดกับซี่หนูแบบสั่นเลยอะสั่น
แอปพลอยมือสั่นเหมือนคนติดแอลกอฮอล์
สั่นหนูคิดงานไม่ออกเลยเขอเลอร์ต้องเข้าตลอดเลย
หายไวๆนะแม่นะหายไวๆนะแม่นะขอบคุณมากเลยอุตส่าห์แบบมาเข้ามาปุ๊บมา F ให้เลยแม่
ใช่
อ่ะ
สวยลูกค้า
ใช่นี่ด้านหลังน้องขึ้นราวขึ้นไม้ให้แล้วนะแม่นะขึ้นราวขึ้นลาขึ้นไม้ให้แล้วโอ้ยนั่นขึ้นแค่กี่ตัวเองประมาณยี่สิบตัวเองมั้ง
อุ้ยจะหมดแล้วนี่ อันนั้นไม่ได้ขึ้นโทนดำให้นะแต่โทนดำสวยๆก็เยอะ
สวยนะ ใช่ด้านบนราวเหมือนที่แอดพอบอกยังไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นโทนดำให้แต่ว่าโทนดำสวยๆอ่ะหนูว่าโทนดำสวยๆเยอะเหมือนหนูถ้าเป็นหนูหนูก็ชอบกางเกงสีดำเราก็ใส่แต่กางเกงสีดำกัน
ใช่ เราก็ใส่แต่สีดำ
เนี่ยลูกค้าทรงสีสันจะประมาณนี้เลยนะคะแต่ว่ามีติดสีดำไปด้วยอันนี้ไม่ได้ขึ้นสีดำให้ให้ดูสีสีก่อนนะคะทรงแบบไม่แก่นะแม่
แบบอัดพีชแต่งแถบแต่งลาย
สีดำก็จะเป็น feel แบบว่าอัดพีแต่งแต่งแถบแต่งลายอย่างเงี้ยนะลูกค้านะ
ขอบ
สุดท้ายเวลาซื้อเราซื้อสีอะไรสีดำแม่
เออ ดำเพราะว่าเป็นคน
จริง
สีดำเข้าได้กับทุกเสื้อ
อ้วน เนี่ย
เซ็ตง่าย match ง่ายสีดำ
แต่สีอ่อนๆก็น่ารักเนี่ยแม่โทนนี้ก็น่ารัก
อืม สีแฟชั่นก็จะขายได้แพงขึ้น
เวลาแม่จะขึ้นราวอย่างเงี้ยเวลาลงตลาดนะหนูแนะนำนะเอาไปเรียงโทนจะเพิ่มราคาได้ เรียงโทนแม่เพิ่มราคาได้นะคะนี่อันนี้จะเป็นโทนมินิมอลแม่ใช่ไหมข้างหลังหนูที่เนี่ยที่ที่บอสโชว์อ่ะเป็นน้องๆผู้ชายเรียงทางนั้นเลยนะ
สวย
นะเอาไปขึ้นไม้ขึ้นราวขึ้นโทนใช่แบบนี้ได้เลยนะคะ
จริงตัวไหนก็ได้ สวยค่ะครับ
ลูกใหม่ บี หนึ่งห้า นะแม่ลูกใหม่ บี หนึ่งห้า ยังว่างนะคะสี่สิบห้ากิโลเอาไปในราคา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
เย่เย่เย่
พอ สองสามวันนี้เดี๋ยวอัดป้ายน้องบูให้
อัด